สวัสดีครับ มอไอไมตอไอไตไตไม่โทใต้คอไอไข่ปอไอไปตอไอไตหอไอไฮซอไอไสชอไอไฉปอไอไปรอไอไรฟอไอไฟขอบคุณครับ
วอไอวายฟอไอไฟ ไวไฟฉอไอไฉลอไอลายชัยลายปอไอไปดออูดูไปดูไอยอไอยายดอดออีดียายดีปอไอไปนออานาไปนาชอไอชัยยอไอยอโอโยชัยโยปพออาพาปอไอไปพาไปมออามา วออาวอไอไวมาไวมออีมีหอไอไหมีไหถออูถูปอไอไปถูไปรอรอเอเรดอไอไหลเรไรชอเอเฉชอเอเฉชอไอชัยเชชัย